เอาละฮะก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เรามากับเซอร์ไพรส์ใหญ่คือมากับเสือน้องเสืออ้วนของเราเกมโปรดอันดับหนึ่งในดวงใจ กับทุน 999 บาทมาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกไปถึงเท่าไหร่นะท่านผู้ชมคือกะว่างัดสูตรที่มีทั้งหมดมางัดกับเกมน้องเสือเกมเดียวเลยโดดแบบงงๆกันแน่นอนวันนี้เดาให้เลยนะ สำหรับวันนี้เรามากับทุน 999 บาทมาดูกันว่าเรา จะใช้ bet เท่าไหร่ในการบวกกันท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังคิดอยู่เลยว่าจะบวกไป bet เท่าไหร่ดี เอาสัก 30 ก่อนไหม หรือ bet แล้ว10 บาทก่อนดี30 ก่อนก็ได้มา bet 10 บาทจะน้อยไปป่ะ สำหรับน้องเสือไม่ต้องพึ่ง auto ฮะกดมือไปเลยฮะ โอ้โห กดมือไปหนึ่งที กดมือไปหนึ่งที เฮ้ยน้องเกินไป น้องโอ้โห30 bet ละ30กดไป100 กว่าบาทแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะครับผมพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่อายุเกิน18 ปีแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตก็เชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ใต้คอมเมนต์นี้นะสามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นเยอะมากนะช่วงนี้และยังมีกลุ่มที่เอาไว้แจกเครดิตฟรีนะใครอยากได้กดเข้าไปสมัครและทำกิจกรรมสามารถรับเครดิตฟรีกันไปปั่นได้เลยครับผมไปขอยัดไป10 หมุนตอนแรกบอกไม่พึ่ง auto ไม่พึ่ง auto ก็ไม่แตกเนี่ยครับเหลืออยู่400เองตอนนี้ โอ้ยดอกนี้โดดมาสวยอยู่ฮะ แล้วมันคูณ10หรือเปล่าเมื่อกี้เรียบร้อยฮะมันคูณ10ฮะ ท่านผู้ชมเสือโดดที่แท้จริงครับโอ้โห เดือดจัดจัดฮะ โอ้โหยังเอาครับผม นี่ไงฮะเงินรางวัล super mega อีก 6,360 บาท ไปฮะ แล้วยังไงไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มลูกพ่อ ดอกนี้แตกมาอีกครับผม โอ้โห มีเดือดกว่านี้อีกไหมครับมีเดือดกว่านี้อีกไหมครับท่านผู้ชมมีเดือดกว่านี้ไหมครับ โอ้โห ขออนุญาต stop ครับแล้วแตกมาแบบนี้ก็เอาอีกครับผมไหลไปอย่างนี้ทั้งเกมก็ยังไหวครับผมบอกเลยนะไหลไปอย่างนี้ทั้งเกมก็ยังไหวครับผมโอ้โห ไม่กลับมาเล่นนานบอกแล้วถ้าพี่ได้งัดสูตรก็คืองัดหน้าหงายหมดอ่ะพี่บอกตรงพี่งัดสูตรคืองัดหน้าหงายหมดอ่ะ เพิ่ม bet ไหม50กว่าเงินเยอะแล้วอ่ะ พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วก็จัดไปกันเลยครับกับ bet 50 บาทกดมือไม่รอ แล้วหรือว่า เอามาดิมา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 เอาถุงเงินฮะเอาถุงเงินเอาถุงเงินเท่านั้นนะ ขอถุงเงินทั้งหมดนะ ขอถุงเงินทั้งหมดนะ แล้วดอกนี้ถุงเงินแต่มาคูณ10ครับผมโอ้โห เดือดโคตรโคตรฮะเดือดโคตรโคตร มาดิอะเดือดโหดจัดจัดล้อมันไหลไปเลยฮะเงินรางวัล super mega ที่ 5,000 บาทเพราะมันคูณ10ไปดูกันต่อฮะ bet ละ50ของเราดอกนี้หรือว่า โอ้โหเกือบ โอ้ย โอ้โหไม่โดดฮะ ยังอีกนะยังอีกนะขอหน่อยดี โอ้โห
Nice.
แต่แค่นี้เหรอ เกิน
Nice.
bet ละ50แตก bet ละ50ท่านผู้ชมมันบ้าปะเนี่ย ได้อยู่250ฮะรอบนี้ สำหรับใครนะที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซูรูปาก้ากันด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ
Yeah. Nice.
ยังอยู่ฮะ โอ้โห
Nice.
ดอกนี้ ส้มลงมาแบบนี้ฮะคูณ10ฮะ แล้ว เอ้ยน้องส้มขอให้หมดฮะน้องส้มฮะ โอ้โห แตก60 บาทท่านผู้ชม น้องส้มอีกแล้วอ่ะไม่ชอบน้องส้มเลยน้องส้มมันถูกอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห120ฮะเจริญพรละโยม แล้ววายแตกมาโอ้โห งงมะล่ะครับ งงมะล่ะครับ ไอ้เหี้ยไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฮะแตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฮะของจริงจัดจัดฮะ เอ้ย บ้าปะเนี่ย ฮัลโหล ไม่มาฮะโอ้โหเป็นสุดท้าย ยังไม่แตก เอาไปอีก10ไปไปอีก10ไปท่านผู้ชม แล้ว
Yeah.
ใครที่ยังแบบว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะสำหรับพี่พี่ก็ว่าเกมนี้ก็ยังโอเคนะแล้วแบบเจอสูตรงัดของเราไปด้วยนะแบบ
Nice.
ทุน999ตอนนี้ 70,000 แล้วนะงัดหน้าหงายกันไปหมดอะครับตอนนี้ บอกเลยน้องๆ โอ้โห ไม่มาจริงว่ะท่านผู้ชมปรับเบ็ดเพิ่มดิมันจะมาไหม ไหนดู10หมุนปรับเบ็ดเพิ่มมาแล้วเปล่า
Nice. Yeah. Nice.
นี่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห
Nice.
แตกน้อยจังวะ เฮ้ยมาฮะ อันนี้แพงสุดถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้แพงสุดถ้าจำไม่ผิดนะรอมันมาเลยฮะ รอเลยฮะโอ้โหแล้วเสือตรงกลางแบบนี้ 2,500 คูณ 10ครับ มีใครให้เดือดกว่านี้อีกไหมฮะ เก่าแต่เก่ารู้จักว่าไอ้หนูเก่าแต่เก่ารู้จักว่า มาดิฮะ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องฮะ โอ้โห 50,000ฮะ 50,000ขออีกหมุนหนึ่งแล้วกันขออีกหมุนหนึ่งแล้วกัน แตกไม่แตกก็เอาอ่ะ โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซูรูปากากันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาทายกันได้เลยสำหรับเกมน้องเสือของเราเก่าแต่ก็เก่าบวกไปเป็นแสนเหมือนเดิมนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมแล้วกันแชร์ให้ด้วยนะไปก่อนนะวันนี้สวัสดีครับ